อ่ะมาต่อกันอีกคันวันนี้เราอยู่ที่ตระกูล Civic ยังอยู่กับตระกูล Civic อยู่
FD
วันนี้อยู่กับท็อป FD FD เอส ไออเมริกานี่เอง
ครับผม
อ่ะคันนี้ทำอะไรบ้างครับท็อป
อันนี้ก็มีเปลี่ยนหน้า
เปลี่ยนหน้าแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนท้าย
อืม
เป็น เอส ไอ ครับ
หน้าท้าย เอส ไอ
ครับผม
อ่านี่นะครับ เอส ไอ หน้าตัวนี้เป็นงานอะไรครับงานนอกงานแท้หรืองาน
อันนี้ งานแท้นอกครับ
งานแท้นอกแล้วเราก็
เอามาเป็นเชียงกงก็มาประกอบทำสีใหม่
อืม ชุดนี้อยู่เท่าไหร่
ชุดนี้ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นต้นต้น
อืมหมื่นต้นรวมทำสีไหมหรือมันมาสีนี้เลย
ไม่ ไม่รวมทำสีเป็นงานดิบ
อ๋อไม่รู้ ไม่รวมทำสี
ทำสีอีก ทำสีอีกประมาณแปดพันกว่าบาท
อ๋อ อันนี้ก็จะมีหน้ากับหลังเดี๋ยวหลังเราก็พาไปดู
หน้ากับหลัง ครับ
อ่ะเรามาดูกับ
มีมีล้อ
ล้อ
ล้อแอดแวน
อันนี้เป็นล้อ
ล้อแอดแวนซูเปอร์เรซิ่ง
เอส วัน Super Racing
ครับผม
หรือเขาเรียกง่ายๆว่า
เกงใน
ล้อกางเกงใน
ครับผม
สเปคเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หน้าแปดหลังเก้าครับ
หน้าแปดหลังเก้าอือหือรัดได้ยัง
สองศูนย์ห้าสี่ห้า
สองศูนย์ห้าสี่ห้า
ครับหลังนี่เป็นสองหนึ่งห้า
อ่า
ครับ
แล้วเบรกตัวนี้เบรกเป็นใช้ของอะไร
เบรกเป็นอาริโต้
เบรกเป็นอาริโต้
ครับผม
จานเท่าไหร่เนี่ย
จานสามหนึ่งห้า
จานสามหนึ่งห้านะครับเพื่อนๆ โหสายซิ่งเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าแต่งเตี้ยจริงแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่แนวแบบ
ขับทุกวันครับ
รถใช้งานของจริงใช้งานด้วยซิ่งด้วยแบบโอ้โห ขับในแบบระดับสองร้อยบวกตลอดทาง <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนเครื่องกันบ้างดีกว่า
เครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมทุกอย่าง
เครื่องทำอะไรไปบ้างไหม
ไม่ทำอะไร เปลี่ยน
เครื่องเดิมๆมีเปลี่ยนอะไรบ้าง
เปลี่ยนแค่ header
เปลี่ยน header ชุดระบบไอเสีย
ครับ ครับผม หัวฉีดเป็นหัวฉีดเคยี่
หัวฉีด หัวฉีด เค ยี่สิบ จูเอ่อเติมมันนี่เป็นห้า
จูนอีเติม อีแปดห้า
อ่าตาม step วัยรุ่น ล้อหลังอ่ะ
ล้อหลังจะเป็นเดิมครับเบรกเดิม
มืดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะล้อหลังเป็นสเปคเท่าข้างหน้าไหม
ล้อหลังจะเป็นล้อเก้าหน้ากว้างเก้า
กว้างเก้า
ครับรัดยางสองหนึ่งห้าสี่ห้า
อือฮึ นี่
แล้วเบรกเดิม
หลังนี้เป็นเบรกเดิม อ่ะเรามาดูข้างหลังในส่วนท้ายบ้าง
ท้ายนี่เป็นท้าย เอส ไอ ครับ
ท้ายนี่ก็จะเป็นของ เอส ไอ นะครับนี่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเห็นก็จะประมาณนี้ครับอาจจะนี่ท้ายบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้
เอสไอ แล้ว ไฟเหลี่ยม
อ่ามีตัวเหลี่ยมกับตัวกลมแต่ตัวนี้ก็จะเป็น แปลกๆหน่อย
เป็น
อ่าก็หล่อไปอีกแบบ ชุดนี้ ชุดนี้มาพร้อมข้างหน้าไหม
ไม่ครับอันนี้มาก่อนเราไปใส่หน้าทีหลัง
อ๋อมาก่อนใส่หน้าที่หลัง
อันนี้แปลงแปลงท้ายมานานแล้ว
อ่า ข้างหลังนี่แปลงประมาณเท่าไหร่
ข้างหลังตอนนั้นซื้อมาหมื่นสองเป็นงานไต้หวัน
อืมอ่าข้างหลังข้างหลังเป็นงานไต้หวัน
ครับผม
อ่า
แล้วก็มีปีกหลังนี่
ทั้งมีมีอะไรบ้างเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังนี่เปลี่ยนฝาท้าย
ฝาท้าย
นอกนั้นใส่ได้เลย
อ๋อนอกนั้นใส่ได้เลยเปลี่ยนแค่ฝาท้ายอย่างเดียว
ครับผม ฝาท้าย
อ่า ข้างหลังไม่เหมือนข้างหน้า ข้างหน้านี่ต้อง
ไม่เหมือนข้างหน้านี่ยกแก้ม
ข้างหน้ายกแก้ม
แก้มฝาโปรงกันชนหน้า
ฝาโปรงกันชนหน้า ไฟหน้า
ไฟไฟหน้า
ตัดมงตัดหมอกอะไรอีก
ใช่หมดเลย
อ๋อ โอเคคันนี้ก็อ้าวมาดูเรามาดูอีกภายในอีกอย่าง ที่แบบว่าแปลกๆเหมือนกัน
ภายในก็จะเป็น เบาะหน้าของ เอส ไอ ของตัวเอฟ
อ่า
จี ครับ
เบาะหน้าเป็น เอส ไอ ของของมันอยู่ในมันอยู่ในรุ่นไหน
ตัวสองประตู ของ เอฟ จี
ของ เอฟ จี
ครับผม
คูเป้ใช่ไหมมันอยู่ของพวกคูเป้
คูเป้
อืมแล้วข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังก็จะเป็นเบาะของตัว FD Hybrid ตัวนอก
อืม เป็นผ้าคันทาร่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมโคตรหรูเลย นี่ ก็ข้างในก็ไม่ได้เอาอะไรมากครับเน้นแบบว่าเรียบเรียบหรูๆสไตล์อเมริกาเหมือนเดิม
ไม่มีอะไร ครับผม
ตามคอนเซปต์ อ่ะฝากหน่อยครับว่าเราจะติดตามกันได้ที่ไหน
Facebook Top FD ครับ
อ่า Facebook
พิมพ์ภาษาไทยได้เลย
ภาษาไทย Top FD นะครับผมก็ไปติดตามภาพสวยๆกันได้
ครับ
คันนี้ ครับผมขอบคุณท็อปมากครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเคครับ คันนี้ก็จะเป็น Civic Si สไตล์อเมริกาแบบว่า fitment แบบเตี้ยๆแต่ใช้งานได้ทุกวัน โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Let me show you who I can be when I'm in power. Never see what you will believe.